สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องร้อยศพเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว เปิดแพ็ค Gold 2แพ็คแบบรวดเร็ว อ่ะ ไปดูกันไป นี่แพ็คโกก็จะได้ โล่ตีได้ทุกปียกเว้นไอคอน TM เงิน 300,000 คูปองลดภาษี 20% แล้วก็ปีใหม่ลุ้น 3-5 แล้วก็การันตีบวก 8 ครับ CC Hardwork Homegrown RTN LN ไปเราเปิดตังค์กันก่อน 2 แพ็คเราก็ได้ตังค์ 600,000 นะ และที่เหลือก็คือแบบรวดเร็ว รวดเดียว จบ ไป ลุยไฟมาหน่อยนะจ๊ะ LN โปรตุเกส CF ใครอะใครอะ UCBO 1 ล้านรับได้ อีกตัวโอยาซาบาว 202,000 โอเค เป็นไว้อะ 90,000 ร็อบบี้คีน 3,000 โอเค จบการรีวิวครับ บ๊ายบาย